ราศีกรกฎ ด้านการงาน ระยะนี้ไม่มีปัญหาอะไรหนักหนามาก ช่วงนี้คุณอาจรู้สึกว่าแค่ชีวิตมันดูเรียบง่ายเกินไป เหมือนคุณคิดผลงานอะไรในหัวมากมาย แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะลงมือทำ ด้านการเงินคุณต้องระมัดระวังการใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย มีเข้ามาก็ใช้หมดไม่ได้คิดจะวางแผนหรือออมเงินแต่อย่างใด ขอให้คุณไปทำบุญบ่อยๆ ถวายปัจจัยบ่อยๆนะคะ ด้านความรักช่วงนี้ระยะนี้คนโสดมักจะเจอคนไม่ถูกใจ และคนที่เราแอบชอบก็ดูไม่สมหวัง ช่วงนี้อย่าไปมองหาความรักมากเกินไปจะเสียใจได้ง่ายๆค่ะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า